ครับผม สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือยินดี ต้อนรับเข้าสู่ช่อง หวยเด่น116อีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง1พฤศจิกายน โปรดใช้วิจารณญาณ ในการรับชมรับฟังโดย ก็แบ่งปันแนวทางของหนูนับทิพย์ แบ่งปันหลักสิบ แบบ3ตัว4 8 0 4 8 0นะ480เดี๋ยวทันที่แล้ว046เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน480ต่อไปครับผมใบนี้ ไม่ได้ก็แบ่งปันแนวทาง2สูตรจับคู่2ตัวล่าง ก็แบ่งปัน27จับคู่กับ43 27จับคู่กับ43จับคู่24 23 74 73 24 23 74 73ท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง ของ โซยุ คู่ตดหลักร้อยสิบร้อยหน่วย10หน่วย ก็ คลิปหน้าจอได้นะท่านผู้ชม13 14 15 16นะ17 18 19 23 24 25 26 27 28 29 33 34 35 3 6 3 7 3 8 3 9ก็ไล่ไปนะท่านผู้ชมนะ ก็แบ่งปันหลายชุดนะแบ่งปันหลายชุด อดีตที่แล้วก็ ผ่าน61 66 96 อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้แนวทางหลักร้อยบน ดับเหลือเด่น หรือว่าชูนเด่น แบ่งปันเด่นที่0 6 7 0 6 7 รอง 3 0 6 7 รอง 3ก็แบ่งปัน เด่น หลักร้อย 3ตัวรอง1ตัว ต่อไปครับผมใบนี้มหาเฮง อดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ในท่านใหม่นี้ครับ82 8 8 2 0 5 8 2และก็05 8 2และก็05 2คู่แบ่งปัน2คู่ ต่อไปครับผมใบนี้10 10ล่าง4สูตร10ล่าง4สูตรนะ ที่ผ่านมาก็ผ่าน ที่ผ่านมาก็ผ่าน เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน9นะแบ่งปัน9ตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน9ตัวเดียว แนวทางที่แล้วก็6ตัวเดียว แนวทางใหม่นี้ก็แบ่งปัน9นะท่านผู้ชม ยังไงก็ขอบคุณอย่างมาก ต่อไปครับผมใบนี้ โซยุ ดับบนล่าง โซยุ ดับบนล่างนะ กระดับคู่บน 3 2 2 9 3 0 2 3 8 5 8 7 1 4 1 8 0 5 5 0 7 4 4 8 6 3 อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะท่านผู้ชมนะอดีตที่ผ่านมาก็ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ วันนี้ก็แบ่งปันแนวทางเด่นบน จับคู่โต๊ดบนนะท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ก็แบ่งปัน เด่นบน2กับ3 2กับ3จับคู่3 2 110 100หน่วย10หน่วย ต่อไปครับผมใบนี้ครับแนวทางดับล่างนะดับล่าง แบ่งปันดับ5ตัวเดียว ดับตัวเดียว5ดับ5ตัวเดียวนะ ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัว ดับ1ตัวก็เหลือ9ตัว ต่อไปครับผมใบนี้เน้น นะ96นะ96เน้น2 3 9วิ่ง9กับ6นะท่านผู้ชม9กับ6ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้เข้ามาแล้วอย่าลืม เป็นกำลัง ใจกำลังเจอ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันในทางครบบน นะ ดับเหลือเด่นสรุปแล้ว2 3 5 2 3 7 2 5 7 3 5 7 2 3 5 2 3 7 2 5 7 3 5 7นะ4ชุด4ชุดนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้โซยุ ดับคู่ล่างดับคู่ล่าง 0413 225968 4031 779586 0918 273645 9081 726354 ต่อไปครับผมใบนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ใบนี้ก็แนวทาง วิ่ง110หน่วยแบบ3ตัว8 6 7นะ8 6 7ท่านผู้ชม3ตัว110หน่วย ต่อไปครับผมใบนี้ เด่นบน ก็แบ่งปัน อดีตที่ผ่านมา ก็ผ่านนะ ก็มีหลุดไปล่างเนาะ ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน6นะแบ่งปัน6ตัวเดียว ชูนเด่น110หน่วย เดี๋ยวทันที่แล้วก็ไปล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางคู่2ตัว คู่2ตัวล่าง ก็แบ่งปันอดีตผ่าน6 6 1นะ6 1เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับ7 1 7 2 7 7 1 7 2 1 2 7 1 7 2 1 2ต่อไปครับผมใบนี้ก็เป็นแนวทางที่แล้วท่านผู้ชมนะสรุปแล้วก็ ผ่าน นะท่านผู้ชม96ผ่าน96นะ เบ่งปันชุด3ตัวแต่ก็หลุดไปผ่านแค่ชุด 2ตัว96ในท่านใหม่นี้ครับเบ่งปันอีกแล้วนะ 81 85 57 59 981 597 598ต่อไปครับผมใบนี้ ดับโซยุ ดับโซยุ ก็แบ่งปัน ดับคุ้มบนล่าง1พย9 6 8 9 7 2 7 0 3 8 8 3ไล่ไป ดับคู่ล่าง6116นะ ก็ไล่ไปท่านผู้ชมนะ ก็ไล่ไป ต่อไปครับผมดับล่างสายแข็งแบ่งปันดับ9นะ แบ่งปันดับ9ตัวเดียวเนาะขาด9ดับ9นะ ก็ ขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางทุกแนวทางเลยนะ แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามเอ็กมิน มาประจำด้วยนะ อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจต่อไปกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไปต่อครับผมใบนี้ วิ่งล่างตัวเดียววิ่งล่างตัวเดียว ก็แบ่งปัน5ตัวเดียวนะ จับคู่50 55 59 57 50 55 59 57นะ ต่อไปครับผมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทางสรุป2ตัวบน ก็แบ่งปัน63 83 93 63 83 93นะ แบ่งปัน3ชุด แบ่งปัน3ชุดนะท่านผู้ชม ต่อไปครับผมใบนี้ ชุดสรุป คู่บนล่าง นะ ชุดสรุปคู่บนล่าง51 71 91 75 95 35 36 38 65 85ชุด3ตัว751 951 635 835วิ่งล่าง3ตัวเดียวคู่32 37 32 37นะ ต่อไปครับผมใบนี้ โซยุ ดับ10หน่วยล่าง30 31 32 33 34 35 36 37 38 39ไปต่อกันเลยใบนี้ แต้มรวม110หน่วยแต้มรวม110หน่วย แบ่งปันเต็ม1เต็ม0เต็ม2เต็ม3เต็ม4เต็ม5เต็ม9เต็ม0 1 2 3 4 5 9 7ตัว7เต็ม ต่อไปครับผมใบนี้ ดับล่างดับล่าง ดับล่างตัวเดียว9ดับตัวเดียว9นะ ดับ9ตัวเดียวเนาะดับ9ตัวเดียว ในทันที่แล้วดับ0ในทันใหม่นี้ก็แบ่งปันดับ9ต่อไปครับผมใบนี้ธงทองเบ่งปันคู่เดียวล่าง71นะ71เบ่งปันคู่เดียวล่าง71 71คู่เดียว ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันทานคู่บนล่าง 2 6 2 8 3 7 6 7 7 9 9 3 9 6 9 8นะ เป็ดตัวเป็ดตัว เป็ดตัวนะเป็ดคู่นะ ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทางของสัน110หน่วยแบบ4ตัว1 2 5 6 1 2 5 6นะ1 2 5 6ในทันที่แล้วเป็ด9 2 3ต่อไปครับผมใบนี้ ก็แบ่งปันแนวทาง สูตรหรือว่าคู่2ตัวล่าง แนวทางของโซยุ อดีตผ่านไหมผ่าน แนวทางใหม่นี้ครับเคปหน้าจอได้นะเคปหน้าจอได้นะ3 3 3 5 3 6 3 7 3 8 3 9ก็ไล่ไปนะ เคปหน้าจอเอาเองเนาะ ก็แบ่งปันหลายชุดนะท่านผู้ชม เอ็กมินก็บรรยายคร่าวๆนะ ต่อไปครับผมใบนี้สุดบูน6 7 8 6 7 8นะ อดีตที่แล้วผ่านนะอดีตที่แล้วผ่าน เดี๋ยวทันใหม่นี้ก็แบ่งปัน6 7 8ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านนี้ก็แบ่งปัน อดีตผ่านนะท่านผู้ชมเนาะอดีตก็ผ่านนะ ในท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปัน5ตัวเดียวแบ่งปัน5ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้หลักร้อยแบบ ตัวเดียวแบ่งปัน7ตัวเดียว อดีตที่ผ่านมาก็ผ่านนะ ในท่านใหม่นี้ก็แบ่งปัน7ตัวเดียว7ตัวเดียว ต่อไปครับผมใบนี้ฝันเป็นจริง อดีตที่ผ่านมาผ่าน61ในท่านใหม่นี้ครับ471 1714แล้วก็47นะท่านผู้ชม ให้พิจารณา4ชุดนะ4ชุด ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยดับบน นะดับบน50 51 52 53ก็เรียนไปถึง9นะ สรุปแล้วดับหลัก10 5นะ ดับ5ก็เลยจับคู่ดับ2ตัวล่างตัวที่2ตัวบน ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะเราพบกันใหม่ คลิปหน้าคลิปต่อไป คลิปนี้ขอบคุณและก็ขอสวัสดี ครับผม